สวัสดีเช้าวันใหม่ที่ 18 จ้ะ เช้าสุดท้ายที่กรุงเทพเนาะ อ่ะ มื้อเช้าของน้า ข้าวหอมมะลิได้มาจากเซเว่นด้วยว่าน้ายังมีปลาเค็มเหลืออยู่ ไม่ต้องใส่ท่งใส่ถ้วยกันแล้ว พอเดี๋ยวกินไม่หมดก็คือผูกแล้วก็ทิ้งไปเลยทีเดียว ผักวันก่อนก็ยังเหลืออยู่ น้ำพงน้ำพริกไม่มีแล้วนะ แล้วก็ไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นจากเซเว่นเหมือนกัน แล้วก็แคนตาลูปจากมินิมาร์ทข้างล่าง กาแฟเย็นจ้ะ ซื้อจากเซเว่นซื้อมา ปกติเนี่ยกาแฟเย็นนะจะซื้อมาทีละ2แก้วนะ ก็คือให้เขาแยกน้ำแยกน้ำแข็งมา แล้วก็มาผสมเอาเองด้วยว่า แต่ กาแฟที่บ้านนะมีอยู่แหละ แต่ว่ามันจะต้องซื้อนมโน่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะ แล้วน้าเนี่ยถ้ากินไม่หมดนมก็ต้องทิ้งไง ซื้อสำเร็จรูปมาจากเซเว่นแล้วกัน เอสเปรสโซ่เย็นไม่หวาน ที่ของน้ากินเนาะ
คราวที่แล้วที่มาเมืองไทยเนาะ น้าเนี่ยได้ โซ่คล้องแว่นไปให้เพื่อนสนิท ที่ทำงาน แล้วทีนี้ก็จะมีเพื่อนที่ ก็เพื่อนที่ทำงานนี่แหละเขาบอกว่า เธอ ซื้อโซ่คล้องแว่นให้เขาหน่อยสร้อยคล้องแว่นนะให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาจ่ายเงินให้บอกได้ได้แล้วน้าเนี่ยนะ ไม่อยากไป ตรงไหนไกลๆไงเมื่อวานที่ไปดูที่สำโรงซึ่งก็ไม่มีก็เลยว่าน้าไปได้สร้อยพวกนั้นน่ะ ที่ซีคอน ก็เลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปซีคอนเดนนิสบอกอยู่เธอต้องไปให้เขาด้วยเหรอฉันรับปากเขาไว้แล้วคือน้ารับปากแล้วนะต้องทำให้ได้ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะไม่งั้นเนี่ยเป็นคนที่แบบผิดคำพูดอ่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวไปซีคอนไปหาซื้อสร้อยอะไรนั่นให้เขา แล้วก็ ว่าจะนวดตัวสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับบ้าน หามื้อเที่ยงกินตรงนั้นเลย แล้วกลับมาบ้านก็มาแพ็คของ สุดท้ายแล้วก็ สบายสบายเลยด้วยว่าเมื่อวานนะก็ทำงานบ้านเสร็จแล้วนะเมื่อเช้านะกวาดบ้านแล้วเหลือแต่จะถูบ้านเนาะก่อนไป อ่ะไปกัน หวังว่าฝนคงไม่ตกวันนี้
ขึ้นรถไฟสายสีเหลืองแล้วจ้ะที่จะไปซีคอนเนาะไปลงสถานีสวนหลวงร9แล้วพอมากลางวันแบบนี้นะรถไฟอย่างโล่งแต่น้าน่ะก็เพิ่งออกจากสถานี ปลายทางหรือต้นทางนั่นคือสถานีสำโรง มันก็ยังจะคงว่างๆ แต่ไม่รู้ต่อไปมีคนขึ้นเยอะหรือเปล่าเนาะ มานวดจ้ะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนกลับบ้านจ้ะที่ร้านเจียงลูกชิ้นปลาแล้วนะกินเนี่ยเป็นเย็นตาโฟเส้นปลา แล้วก็ เดี๋ยวรออะไรนะปอเปี๊ยะสด แล้วปอเปี๊ยะสดน่ากินเชียว เดี๋ยวขอปรุงก่อน
มีประสงค์ช่องทางของกฎหมายต่อไป
ฝนตกหนักมาก
สำนักงานตำร
น้าเนี่ยจัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว รอเวลา เพราะว่าน้าเนี่ยนัดเขามารับ สองทุ่มครึ่ง ใช่ไหมลุงแท็กซี่ที่ น้ามาจากซีคอนที่มาบ้านนั่นแหละเขาขับดีอยู่นะเลยบอกว่าลุงเลิกงานกี่โมงเขาบอกว่าเขาเลิกหนุนพรุ่งนี้เช้านั้นเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวให้มารับด้วยที่ไปส่งสนามบินเนาะ ก็หวังว่าลุงคงไม่ลืมด้วยว่าฝนตกด้วยนะนรกมันก็จะติดน้ำมันก็จะท่วมไง อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวน้าว่าเดี๋ยวจะลงละขยะทิ้งเรียบร้อยของอะกิน ไม่ทันเนาะเดี๋ยวจะบอกให้นิ่มเนี่ยมาเอาเพราะว่ามีขนมข้าวเหนียวเยอะอยู่ขนมสดๆนะกินไปและของสดที่ยังเหลือเลยเนี่ยก็จะเป็นสตอแต่สตอเนี่ยอยู่ได้หลายวันอยู่ ถ้าโปรตีนไม่ออกมาวิ่งในตู้เย็นซะนะหวังว่ามันคงแบบว่าไม่กัดกิน ตัวเนื้อสตอจนต้องออกมาวิ่งอยู่ข้างนอกในตู้เย็นน่ะ นั่นแหละแต่จะบอกให้นิ่มอยู่ให้รีบมาเอาเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่งั้นแล้วมันจะเน่าคาตู้เนาะ แล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ต้องกลับ ไปสู้งานต่อเนาะ ไปถึงสวีเดนเนี่ยวันพรุ่งนี้ เช้าเวลา 7-8 โมงเช้า ของสวีเดนนั่นแหละ ไปถึงแล้วก็ คงจะนอนเลยเพราะว่าทำงานเลยเนาะคือมัน เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ออกกะเช้าวันจันทร์ได้พักนอนอยู่บ้าน วันอังคารมีประชุมประจำปี เข้างานเช้า กัดฟันทนทำไป คือไม่ใช่ว่าทนทำงานแบบว่าไม่ใช่ว่าน้าไม่ชอบงานนะน้าชอบงานที่น้าทำอยู่แต่เหมือนว่ากัดฟันทนไปช่วงที่ว่างานเยอะๆอย่างเนี้ยเดี๋ยว พอทำงานแทนเขาไปแล้วแล้วก็หมดการประชุมประจำปีไปแล้วแล้วก็หมดการ ฝึกฝนประจำปีไปแล้วมันจะมี แต่ฝึกแบบ เกี่ยวกับแผนกนี่แหละ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้จะทำแบบไหนหรืออะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ลืม นะบางทีมันหลายๆเหตุการณ์นะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนไง เราเพิ่งผ่านสี่แยกบางนามาเมื่อกี้น้ำอย่างท่วม มีชาติ
เผื่อมันจะไปโฟกัสตรงให้ตรงอื่นบ้าง
รักคุณหมดหัวใจ รักคุณเท่าฟ้า
What are you waiting for? Life is your best adventure. Let's go see the world.
Where your heart desires. Over.
ไม่มีใครสนใจเลย
Ja, varför sa du inte att du hade fått väskorna? Det var inte. <laughs> Jag tänkte just att du borde komma ut snart, men du sa ingenting.
เฮียนยะ
Jag ringde och allting.
เฮียนยะยก
จะลงจะลง อันนี้จะลงอันนี้จะลงโอ้ย
เฮียนยะ เฮียนยะโอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วปุ๊บ
Vad hälsa, hälsa.
ฮอปปะฮอปปะ
โอ้
คิดถึงย่าไหมเอาพูดพูดดุพูดพูดอ๋อพูดพูด
เงินตรง โอ้ Du äter bara. ใกล้ถึงบ้านแล้วจ้ากลับมาใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วอะ ดู อากาศเริ่มเย็นขึ้นเนาะ Jag filmar. Jag filmar.
อ๋อ
Den där kan du putta själv
Ta med den där.
มาเร็วมา
nästan.
Ja?
เร็ว
Ta med den där.
Nej, den rullar ju.
Mm.
อ่ะเข็นมาค่ะ มองไม่เห็นอัญญาเลยมั้งนี่กระเป๋าเบลเลอร์เลย
Mm. Ha, ha. Hitåt, hitåt. Lite till, lite till. Här ja. Här ja. Jag ska kolla.
อ๋อ
พอตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ Stanna där, stanna där, stanna där.
จอด ลูกจอด พอแล้วค่ะ
ใครเปิดใครเปิด
เอาเปิดให้
ใครเปิด ทิตาหนักมากนะ
หนึ่ง
ระวังขาลูก
โอเคค่ะอันเนี้ย
เอาเร็ว
เอาแล้วนะหนึ่งสองสามเอาขาออกลูกเอาขาออกเอาขาออก
เยวทิวเยวทิว เยวทิวเอ๊บฮึบ ฮึบเอ้ย โอ้
Oj!
ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เลย
อัญญารู้ด้วย
Oh, titta, titta, titta!
Öppna, öppna.
Här, dra, dra, öppna den.
ฝั่งนี้เลย Öppna lite.
Så här.
โอ้ย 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 Titta
นี่
ทิต อ่ะพลอยรองเท้าซื้อให้เอามาด้วยนะ ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ ใส่ไม่ได้เดี๋ยวไปให้คริว
อันเนี้ย
ซื้อรถมาให้ด้วยนะ รถ อุ้ย
Teletubbies.
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ย โอ้ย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 ไปไม่ถูกเลยทีนั้น
ลาล่า
Tinky Winky också.
ทิงกี้วิงกี้
Nej.
เห็นปะ
โอ้ย
ทิงกี้วิงกี้ โอ้ย
โอ้ย
Oh.
โอ
Vad säger man då?
้ โอ้ย
Har du sagt tack?
ซื้อรถมาให้ด้วย ซื้อรถมาให้ด้วย
ไหนคะ อัญญา
Ja, titta.
รถ ไม่เอา
ไม่เอาเอาก็ตัวเองมีparkering
Vi
อ๋อ
kan lämna den här.
อ๋อใช่คือได้ได้เฟอร์
ไหนเอาไหนอีกคะไหนเอาไหนคะ เบบีหมดแล้วนั่นมีแค่นั้นลูกเบบีอ่ะ
มีหมูอยู่ในกระเป๋าแดง
อ๋อ
อืม
นั่น
นี่
นี่ต่อเลยต่อเลย
อันนี้สงสัยต้องประกอบอ๋อ
ต้องประกอบต้องประกอบ
ไม่งั้นอัญญาจะแบบว่า
Och vad fin.
ไม่
วิเกมฟินน่ะ
Vad fina de är.
เข้าใจ
อ๋อสวยเลยอ่ะของแท้สวยเลยใช่ของอัญญาคนเดียวไง
โอ้โหหนักนะเนี่ยแม่ ป๊าป๊าประกอบหน่อยค่ะ หนัก นี่เนี่ย
Jag kan ställa den så.
สกูตเตอร์
Oh, oh.
เบบี อ๋อ
หน้าตาแบบโอ้โห
เหรอ
อันไหน
น้ำพริก
อันไหนลาละ
Oj då. Här då.
เฮ้ยบริบูรณ์ป้าหรือเปล่าใช่ไหม
อุ้ย
ใช่
ใช่
Mm.
บุริบุ่มป้าไงมาด้วย
โอ้ ทิงกี้วิงกี้อ๋อดิปซี่ ลาลา
โอ้โหโอ้โหไม่ว่างเลยทีเดียวโอ้ยเต็มเลย
โพ
เต็มเลย
Ja, den här är lite mörkare.
เดี๋ยวอันนี้เลย
โพ
เมื่อกัน หืม
น้องหัวเถิกไม่เข้ารอบเหรอ
ให้อยู่บ้านให้อยู่บ้าน
อ๋อเฝ้าบ้านโอเค
<laughs> ให้อยู่คอนโด
น้องแค่กลัว
อ๋อ
อืม โห
Mm.
อ๋อลาลา
ลาล่าอ๋อลาล่าตัวไหนคะลาล่าไหนลาล่า
ไหนลาลาล่าล่ะ สีอะไรลาล่า
สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
นี่ไงลูกลาล่า
Jaha, nej, den där.
เนี่ย ลาล่า ลาล่า
ลาลา
โพไหนโพคะ โพ
โพสีอะไรสีแดง
แดงโพ
โอ้ย
โพอยู่ไหน โอ้ย
ถูกใจอัญญาเลย
ชอบไหมคะ
เสียดายไม่มีดามซุกอะไม่มีที่ดูดฝุ่น
อ๋อ
No no.
<laughs> ที่ดูดฝุ่นไม่เข้า 2,000 กว่าเลยไม่เข้า
เอาของจริงมาเลยลูกนู่นน่ะ
<laughs> ที่ดูดฝุ่น 2,000 กว่าเลยไม่เข้ารอบ
2,000
ไหนเซทักหรือยังอะคะ ขอบคุณหรือยังคะ เปิดโอเคขอบคุณยังคะ
อ่า
ทัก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 ใครนี่ทักทักย่านี่
ทักทักเอาไว้ชักกูไว้ชักกูทัก ทักทักป้านิ่มด้วย
มองหน้าย่าด้วย
ทักโอ้ย
เหมือนคน ญี่ปุ่นเลย
Alla tre, alla fyra.
ฮะ
โอ้โห มีรถมาให้หลายคันเลยอ่ะ
โอ้ยรถหลายคันด้วยนะ
อ๋อปึ้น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 
ก็มี
นี่รถสีขาว
อุตส่าห์มีที่จอดรถแต่ไม่มีรถสักคัน
เราต้องซื้อที่ก่อนไงค่อยซื้อรถ
อืม อัญญารวยเลย
อ๋อ
อัญญามีรถหลายคันน่ะ
นี่อัญญาจะจำได้ไหม
เออเนี่ยไม่รู้จะใส่ได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยว
อ๋อให้น้อง
บอกพลอยว่าเอาให้น้องคลีโอไปถ้างั้นน่ะอุตส่าห์เอามาก็มันน่ารัก
อีโอ น่าจะพอดีนะแม่อันนี้ว่า
อืมอืม
Ja, titta.
กำลังไซส์อัญญาเลยเนี่ย
Fina bilar.
อืม
สรุปว่ายายไปเจอ ที่ไหนกันป้า
Kan man åka där borta på den här?
นิ่มไปเจอที่ไหนกันอันเนี้ย
ในรถป้านิ่มไหมล่ะ
อ๋อ
อืม
Mm.
โอ้ย
อันเนี้ยผิดตา อ๋อชุดนี้อัญญาใส่ครั้งเดียวเองมั้งเนี่ย ไหนดูซิใส่ได้หรือเปล่า
อืม
อ๋ออาจจะลอยๆ
ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละแต่จะลอยๆเออปีปีอ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวส่งต่อให้น้องคลีโอ
อ่ะ เดี๋ยวสกูตเตอร์จากลุงจิ๊บจะให้ ปู่ ไอ้นี่ให้
โอ้ ทีนี้เลย
เอาไปดูเร็วไปดูเร็ว
อ๋อซื้อให้อัญญา
Ska du köra อายะ ska du köra โอ้ยยักคองึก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 
มาดูแล้ว มาค่ะมาค่ะ
ไป Ska du köra
Oj, vilket håll ska jag?
มา
รองเท้าไม่ใส่ด้วย
ข้ามด้วยข้ามด้วยข้ามดีๆข้ามมาดีๆอยากใส่ไหมรองเท้าหนู เอาไหมเอาก็หยิบมาค่ะ
Så, va? Eller?
Jag vet inte.
ไปอัญญา
อู้ใช่ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
Ja, det är för att man ska kunna åka hem, men hon ska kunna gå så också.
เอา ta upp ไง อ๋อ อ๋อ
ใส่เข้าไปลูก โอ้โหจะล้นแล้วล้นแล้วเนี่ย
<laughs>
ล้นมาหน่อย
Ja, titta, här var ju en sån här med.
อ๋อ
Vad ska man skriva den då?
Jag vet inte.
ใส่ไม่ได้แล้วแม่ล้นมาหน่อย
เหรอล้นเนี่ยให้น้องคริโอเลยเอาถอดถอดถ้างั้นอัญญา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ล้นมาหน่อยนะ
ถอด ไปกลัวโอ้โหเข้ากับชุดพอดีเลยอะ ชุด
ว้าวอันนี้มีส
Nej, men där bak är det lyse, sa du.
กูตเตอร์
Vart är de då?
อ๋อ
Vart är de?
Den lyser när jag åker.
Nej.
นี่นั่งตรงนี้
När du sitter på. โอ้ยโอ้ยมันโอ้ den lyser när det tryck det ljudet som
ว้าว
โอ้โห
Jag vet inte om man måste skruva fast. Jag tycker den sitter så löst alltså.
อ่ะนั่งนั่ง อ๋อนี่เนี่ยอันนี้เอาเท้าวางไว้ตรงนี้นะคะอ๋อ อีกข้างหนึ่งเท้าอีกข้างหนึ่ง
อย่า
อ๋อ
อัญญาเก่งมาก
โอเคต่อนะโอ้ย
โอ้
Oj!
ย
Oj!
Ser du det om det lyser?
โอ
Nej, det lyser inte.
้ยนี่นี่เอามือจับอย่างนี้นะคะโอเคเอาขาเอาขาถึงไหมคะ
เอา ขาลุนเอาขาลุนไปต้า
โอ้ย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 
Sen kan du göra själv, titta. Så, och så pup,
โอ้
เอาเดินเดินอัญญาเดินเลย
มามา
Där ja.
มาเอาดูดิ
ฮะ
Andra
เดินมาหามาม่าเร็ว
så tjup, tjup.
เอาถอยหลังค่ะ
เอาถอยอย่างเดียว <laughs> มันต้องมาข้าง หน้าด้วยไหมล่ะ
Gå fram. Åk fram till mamma då.
มาหามาม่าเร็ว
Mm.
Kom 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 kom
ก็
เอา
สปิงอะสปิงอะ
Kom
มาเร็ว
<laughs> อะไรอ่ะ
ซุปเฉย
Dammsuga.
Kom då อัญญา Kom kom kom
ว้าวมาเร็วมาเร็ว
เออ
Den
ไม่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 
känns inte, känns så mjuk.
ไหนมาหาลาล่า เร็ว
Ska man dra åt på något sätt?
มาเร็ว
Jag vet inte.
มาหาลาล่าเร็ว
Det står ingenting där
มาหาลาล่าเร็ว
นั่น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 โอ้โห
någonstans.
ค่ะแล้วก็ยืนเอาเลยที
สองข้างเลยมาหาลาล่ามาเร็วเลยนะเอาใครคะดิปซี่
เอาไปเอานั่งข้างหน้าด้วยไป
ดิปซี่
อ่ะเอานั่งข้างหน้าด้วยไป
เอาลาล่าไปด้วยไหม
Akta. Bong.
โอ้ย
อุ้ย
ตัวเองต้องมีเชือกคุดนะฮันยา
Nej, men titta på den. Jag tycker den känns så mjuk.
อ๋อ
Jag vet inte om det.
อ่ะให้น้องนั่งด้วย
Men det kanske ska vara så då.
ไปโอเค
เอโด
bye bye
เอโด เอาอีกเหรอ
เอาไปอีกเหรอไปไงอะลูกโอ้โห ไปค่ะไปพาน้องไปโรงเรียนเนาะโอเค โอเคดูดี
Ja, den kanske ska vara så mjuk. Jag vet inte. Jag tycker bara att den inte är stel.
โอ้โห
ไม่นั่งเลยทีนี้
<laughs> Hon går ja.
อ่ะไปจ้ะ ทำงานเนาะเมื่อกลางวันนี้หลับเหมือนตาย <laughs> แบบว่า หลับไปแบบ หลับลึกอะเกือบ7 ชั่วโมงอะคิดตัวว่าน้าเนี่ยเพลียมากขนาดไหนเนาะ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ วันนี้ไปทำงานแทนเพื่อนแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปทำงานแทนเพื่อนนะ2 กะ ติดกันเช้าวันจันทร์ออกกะ